เชิญคุณประเสริฐ สลิลอำไพค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ ก็สวัสดีครับท่านอาจารย์สนิทท่านดรขวัญฤดีแล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมอภิปรายนะครับรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เกี่ยวกับเรื่องของปลูกป่าของปตทนี่นะครับอยากจะขอเวลานิดนึงในการที่จะพูดถึงว่าที่มาของการ ขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกป่านั้นเนี่ยมันต้องกำหนดลงมาจาก เชิงนโยบายของขององค์กรก่อนนะครับเพราะว่าการที่เราไม่มีทางเชิงนโยบายในการที่ support ในเรื่องของการทำเรื่องพวกนี้มันก็คงจะไม่ยั่งยืนนะครับที่ปตทเราเนี่ยมีเรื่องของวิสัยทัศน์ที่ต้องการจะเป็น องค์กรทางพลังงานที่ทำเรื่องของ การพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยนะครับควบคู่ไปกับการ เป็น green นะครับก็คือดูแลเรื่องของ สิ่งแวดล้อมไปนะครับซึ่งอันนี้กำหนดไว้ใน ทิศทางขององค์กรไว้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ต้องเหมือนพูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนกับเป็นแผนแม่บทที่เราจะต้องทุกๆหน่วยงานในองค์กรนะครับในกลุ่มปตทจะต้องขับเคลื่อนไปในทิศทางนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยจากไอ้สิ่งที่เราเป็นในเชิงนโยบายเนี่ยเราก็กำหนดออกมาเป็น roadmap นะครับซึ่ง roadmap ที่เราเรียกว่า Green Roadmap เนี่ยนะครับมันประกอบไปด้วย สาม พี ด้วยกันก็คือว่าในเรื่องของ process นะครับในเรื่องของ product แล้วก็ในเรื่องของ awareness นะครับในเรื่องของ people นะครับก็คือ มุ่งไปในเรื่องของการที่จะลด ปริมาณ คาร์บอนนะครับโดยที่เรื่องของ carbon footprint เนี่ยนะครับมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะต้องลดปริมาณ carbon footprint ลงเท่าไหร่ในปีไหนนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยต้องควบคู่ไปกับเรื่องของการสร้างการรับรู้ในเรื่องของการตื่นตัวของผู้ที่ ประชาชนทั้งหลายและรวมทั้งภายในองค์กรด้วยกันเองด้วยเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะให้มีการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะครับ ในสิ่งที่ ดำเนินการต่อเนี่ยนะครับ ผมก็เลยอยากจะทบทวนให้ฟังนิดนึงว่าสิ่งที่ได้พูดมาทั้งหมดเนี่ยแล้วเราลงมือปฏิบัติเนี่ยเราทำกันอย่างไรนะครับ ถอยหลังไปประมาณเมื่อปีที่อาจารย์สนิทบอกว่าปริมาณป่าไม้ได้ลดลงอย่างน่าเป็นห่วงก็คือเหลือไม่มากเนี่ยนะครับประมาณสัก แค่ร้อยล้านไร่เท่านั้นเองนะครับหรือประมาณสักสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเมื่อสักเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ช่วงนั้นนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็เป็นช่วงที่เราก็ทราบกันดีว่าเป็นช่วงที่เรากลับมาฟื้นฟูป่ากันนะครับ ทางปตท.ในสมัยนั้นต้องถือว่าเราก็มีความตื่นเต้นนะครับ ที่ผู้บริหารปตท.ในขณะนั้นก็คือท่าน อดีตผู้ว่าการคือท่านผู้ว่าเรื่องกฤษณกรีเนี่ยท่านก็เดินเข้ามาใน ห้องประชุมผู้บริหารแล้วท่านบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะปลูกป่ากันหนึ่งล้านไร่นะครับเราจะใช้เงินประมาณสัก สามพัน ล้านนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่ารองผู้ว่าการทางด้านการเงินก็หน้าซีดเลยนะครับ เพราะว่า <laughs> จะเอาเงินจากไหนนะครับ แต่ว่า เมื่อมีความตั้งใจที่จะ ดำเนินการแล้วก็เป็นเจตนารมณ์แน่วแน่ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของปตท.ที่ที่มีโอกาสทำเรื่องพวกนี้นะครับ ในปี สามสิบเจ็ดเนี่ยเราเริ่มโครงการปลูกป่าหนึ่งล้านไร่นะครับ แล้วก็ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนต่างๆเนี่ยนะครับ ในปี สี่สิบ เนี่ยนะครับ ก็เป็นปีที่ เราเริ่มมีการเอาหญ้าแฝกนะครับ เข้ามาร่วมด้วยในการในพื้นที่ที่เป็นวางท่อ แล้วก็มีการฟื้นฟูป่าบริเวณแนวท่อนะครับ มีการปลูกหญ้าแฝกลงไปเสริมนะครับ มีการทูลเชิญสมเด็จพระบรมนะครับ แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมและรวมทั้งภาคประชาชนทั้งหลายนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยก็ถือว่า เป็นปีที่เรา ดำเนินการจนครบถ้วนปลูกป่า หนึ่งล้านสี่หมื่นไร่นะครับ ก็เกินกว่าเป้าหมายอยู่นิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็ถามท่าน อดีตผู้อำนวยการโครงการปลูกป่าสมัยนั้นเหมือนกันว่าทำไมต้องปลูก ที่ถึงหนึ่งหมื่น หนึ่งล้านสี่หมื่นไร่ก็บอกว่าเผื่อเหนียวเอาไว้นะครับ เผื่อว่ามีป่าส่วนหนึ่งไม่ครบถ้วนนี่ก็จะได้ครบหนึ่งล้านไร่ในช่วงนั้น ก็มีการทูลเกล้าถวายไปนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นการช่วงเวลาของการบำรุงรักษาป่านะครับ ให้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 อยู่รอด เรามีการทำการศึกษาวิจัยอยู่สองช่วงด้วยกันในปี สี่สิบเจ็ด ในปี ห้าหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็พบว่าเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดนิดหน่อยว่าจริงๆแล้วหลังจากที่เราได้มีการทำวิจัยความอยู่รอดของป่าแล้วเนี่ยป่าเนี่ยได้ให้ผลสัมฤทธิ์อย่างไรบ้างนะครับ ที่สำคัญก็คือ การที่เราจะปลูกป่าให้อยู่รอดด้วยเนี่ยเราได้ ทำอีกโครงการหนึ่งนะครับ ต่อยอดจากโครงการปลูกป่าก็คือที่เราเรียกว่าโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ จะทำอย่างไรที่จะให้คนที่อยู่กับป่านะครับ เห็นความสำคัญของป่าแล้วก็ใช้วิถีพอเพียง ช่วยกันดูแลรักษาป่าให้มีความ อยู่อย่างยั่งยืนนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ย เรากำลังก้าวเข้าสู่อีกขั้นหนึ่งนะครับ ในอีกขั้นหนึ่งก็คือเรากำลังจะเริ่มโครงการปลูกป่าหนึ่งล้านไร่ที่สองนะครับ โดยที่วิธีการปลูกป่าหนึ่งล้านไร่ที่สองเนี่ยก็เพื่อที่จะมีเป้าหมายในเรื่องที่ผมบอกได้เรียนไว้แล้วก็คือเรื่องของการที่จะไปสู่ตามแนวไอ้เรื่องของ Green Roadmap ของเรานะครับ เพื่อดูดซับปริมาณคาร์บอนให้มากขึ้น จากโครงการปลูกป่าตอนนี้เราได้พัฒนาขึ้นมาเป็นสถาบันปลูกป่านะครับ ซึ่งก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ให้บรรลุนะครับ ผลสัมฤทธิ์หนึ่งล้านไร่แรกนะครับที่เราได้ปลูกไปก็คือว่าเราปลูกไปหนึ่งล้านสี่หมื่นไร่อย่างที่บอกนะครับก็เป็นป่าบกนะครับประมาณป่าบกประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับเป็นป่าชายเลน หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นป่าพรุนี่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับก่อนและหลังนะครับอย่างยกตัวอย่างอันนี้ก็เป็นป่าที่ปราณบุรีนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเป็นนากุ้งอย่างที่อาจารย์สนิทได้ได้เรียนให้ทราบนะครับแล้วปัจจุบันนี้ มันสามารถใช้เรื่องของการปลูกป่าเข้าไปแล้วพลิกฟื้นคืนระบบนิเวศกลับคืนมาได้จริงๆเรามีการทำงานวิจัยร่วมกับทางอาจารย์สนิทด้วยก็พบว่า กลับคืนมาเกือบจะสมบูรณ์นะครับเป็นเป็นป่าที่เรียกได้ว่าเป็นป่าธรรมชาติเกือบสมบูรณ์ได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่เชียงรายนะครับก็จากเดิมเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยนะครับก็คือเป็นเขาที่ยังไม่มีต้นไม้ปัจจุบันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ท่านเห็นนั่นก็คือ ต้น ดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับซึ่งเราก็สามารถไปชมได้ในช่วงฤดูหนาวของทุกปีนะครับ นี่ก็เป็นที่นครสวรรค์ที่แม่วงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่โคราชนะครับจะเห็นว่าหอดูไฟที่สร้างขึ้นมาทางซ้ายมือนะครับแล้วทางขวามือนั้นเล็กกว่าต้นไม้ต้นพยุงหรืออีกหลายๆต้นซึ่งอยู่ที่ป่าแห่งนี้นะครับที่ลำนางแก้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับที่อุบลนะครับบุญทริกก็อันนี้เป็นการกลับคืนมาของสัตว์ป่ามีความชัดเจนมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่สระแก้วนะครับ ที่สำคัญนะครับนอกจากปลูกป่าแล้วที่ที่บอกว่าได้มากกว่าต้นไม้นั่นก็คือว่า อาหารการกินนะครับวิถีชีวิตของคนในชุมชนเนี่ยนะครับก็ได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลนะครับจาก วิถีชีวิตอย่างนี้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีพืชธรรมชาตินะครับสัตว์เล็กๆน้อยๆก็ได้รับอานิสงส์จากการที่มีป่ากลับคืนมาด้วยนะครับก็คือโดยสรุปเนี่ยนะครับว่าป่าหนึ่งล้านไร่เนี่ยนะครับที่เกิดผลสัมฤทธิ์ในช่วงแรกนั่นก็คือว่าสามารถดูดซับคาร์บอนได้ถึง สิบแปดจุด สิบแปด ล้านตันนะครับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ปลดปล่อยออกซิเจนเนี่ยสู่บรรยากาศได้ถึง สิบสี่ ล้านตันนะครับก็พูดง่ายว่าทำลมหายใจอันบริสุทธิ์ให้กับ คนทั้งหลายเนี่ยได้ประมาณ หนึ่ง ล้านชีวิตนะครับนะครับตั้งแต่เกิดจนตายนะครับโดยประมาณออกซิเจน สิบสี่ ล้านตันนะครับนอกจากนี้ประชาชนเองก็ได้รับประโยชน์จากไอ้ ผลผลิตจากป่าเนี่ยนะครับปีละหลายร้อยล้านนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับมูลค่านะครับเมื่อ ตามที่เป็น คิดเป็นมูลค่าตามปริมาณคาร์บอนแล้วเนี่ยอาจจะสามารถคำนวณได้ว่าสามารถที่จะเทียบเท่าได้ถึงมูลค่าหกร้อยล้าน หกพัน ล้านบาทด้วยกันนะครับ ทีนี้ถามว่า แล้วป่าเหล่านี้นะครับเรายังคงดูแลรักษาอยู่อย่างไรให้มันอยู่รอดปตท.ยังคงทำโครงการที่เรียกว่า ร่วมกับอาสาสมัครนะครับแล้วก็ให้ความรู้กับเยาวชนในการดูแลรักษาป่าเหล่านี้เรามีการอบรมนะครับเยาวชนอาสาสมัครรักษาป่าเนี่ยอย่างต่อเนื่องตลอดทุกปีนะครับที่สำคัญที่สุดปัจจุบันนี้ที่ผมได้เรียนไปแล้วคือการตั้งสถาบันปลูกป่าขึ้นมาคือเราไม่ได้มองว่าเรื่องของป่านั้นเป็นเรื่องของโครงการที่ทำแล้วซึ่งมันมีเริ่มต้นมีสิ้นสุดแต่ทำอย่างไรให้เรื่องนี้นั้นมันมีความยั่งยืนตลอดไปจึงตัดสินใจที่จัดตั้งสถาบันปลูกป่าขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำในเรื่องของ Content Provider คือนอกจากเรื่องของการปลูกเป็นภาคปฏิบัติแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเรียนรู้จากป่าสิ่งที่เราเรียนรู้จากเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของวิชาการเป็นเรื่องขององค์ความรู้เราจะนำสิ่งเหล่านี้นะครับมาส่งต่อให้กับเยาวชนหรือคนใน ต่างๆที่สนใจในเรื่องนี้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายในเรื่องของปตท.เนี่ยจึงมากไปกว่าเรื่องของการแค่ปลูกต้นไม้ปัจจุบันนี้เราได้ยกในเรื่องของการปลูกป่านั้นจัดตั้งขึ้นมาเป็นสถาบันนะครับเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการดูแลอนุรักษ์ป่าเดิมปลูกป่าใหม่นะครับแล้วก็ส่งเสริมให้สังคมเนี่ยเกิดแนวคิด awareness ในเรื่องของป่าให้ความรู้ในเรื่องของป่ากับผู้ที่สนใจนะครับโดยระวางรถแมพไปอีกนะครับอีกไปอีกข้างหน้าเนี่ยนะครับว่าณปัจจุบันนี้นะครับไปจนถึงอีกประมาณสิบกว่าปีข้างหน้าเนี่ยเราจะสามารถดูดซับคาร์บอนได้ถึงปีละประมาณสอง สองล้านตันต่อปีด้วยกันนะครับแล้วก็รักษาสถานะนี้ไปนอกจากนี้เนี่ยเราจะมีพื้นที่ปลูกป่าในเมืองนะครับเพื่อให้เป็นแหล่งให้คนเมืองเนี่ยได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้หรือซึ่งก็จะดำเนินการถวาย สมเด็จพระเทพในปีหน้านะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือที่วังจันทร์นะครับซึ่งเรามีที่พื้นที่อยู่ประมาณ สามพัน ไร่ขณะนี้เนี่ย กำลังจัดสร้างเป็นมหาวิทยาลัยนะครับขึ้นมาที่แห่งนั้นเนี่ยนะครับพื้นที่ที่เหลือทั้งหมดจะปลูกเป็นพื้นที่ปลูกป่าและเป็นพื้นที่เรียนรู้ป่าแบบต่างๆอย่างที่อาจารย์สนิทบอกนะครับเช่นป่าบกป่าแล้งหรือป่าชุ่มน้ำพวกนี้เป็นต้นซึ่งอยู่ในระหว่างที่เราดำเนินการนะครับก็ตั้งเป้าไว้นะครับว่า ในปี นี้นะครับจนกระทั่งถึงปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยนะครับร่วมกับกลุ่มปตทเนี่ยนะครับเราจะปลูกป่าเฉพาะของปตทเนี่ยเจ็ดแสนร่วมกับในกลุ่มอีกสามแสนไร่นะครับรวมกันเป็นหนึ่งล้านไร่นะครับซึ่งแนวทางในการปลูกป่าของปตทนั้นก็มุ่งเน้นนะครับในเรื่องของคุณภาพนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ได้เน้นเชิงปริมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าพื้นที่ที่มีปัญหาในเรื่องของการดำเนินการแล้ว ทำให้มันการปลูกป่านั้นไม่ไม่เกิดประโยชน์สูงสุดนั้นเราอาจจะต้องพิจารณาอย่างค่อนข้างรอบคอบนะครับที่สำคัญอันหนึ่งนะครับที่ได้ดำเนินการควบคู่ไปด้วยก็คือการเรียนรู้ข้อมูลทางด้านนี้ก็คือการทำเรื่องของ Eco Forest ขึ้นมานะครับเป็นครั้งแรกในบริเวณพื้นที่อุตสาหกรรม นิคมมาบตาพุดนะครับโดยที่พื้นที่ดังกล่าวนี้นะครับมีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ที่เราเรียกว่านิคมอุตสาหกรรมเอเชียนะครับที่นี่เราใช้วิธี ปลูกป่าแบบแนวของอาจารย์มิยาวากินะครับที่อาจารย์สนิทได้พูดถึงนะครับแล้วเราก็มีการตั้งชื่อว่าป่าระยองวนารมณ์นะครับที่จุดนี้นะครับเราได้มีการ ใช้กล้าไม้ที่มีความหลากหลายนะครับถึงประมาณห้าสิบกว่าสายพันธุ์ด้วยกันในเฟสแรกในปลูกประมาณ สองหมื่น ต้นนะครับปัจจุบันนี้ในพื้นที่ห้าไร่ปัจจุบันนี้ขยายไปเก้าสิบไร่นะครับก็มีต้นไม้กล้าทั้งหมดเนี่ยลงไปประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ต้นด้วยกันนะครับแล้วก็ทำให้เกิด การเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ยอย่างรวดเร็วมากภายในระยะเวลาเพียงสองปีเนี่ยนะครับก็ได้มีต้นไม้ที่สูงถึงเก้าเมตรที่สูงที่สุดนะครับแล้วก็มีระดับตั้งแต่ เมตรหนึ่งถึงสามเมตรนี่โดยเฉลี่ยมีการกลับคืนมาของสัตว์ป่านะครับมีนกธรรมชาติต่างๆหลายชนิดนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ ชนิดแล้วก็มีเรื่องของ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมนะครับ เช่นเดียวกันนะครับจากพื้นที่ต้นแบบเมื่อกี้นี้นะครับเราก็จะขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศนะครับที่เป็นบริเวณพื้นที่สถานประกอบการของปตท.ไม่ว่าจะเป็นคลังปิโตรเลียมนะครับเป็นคลังน้ำมันหรือโรงแยกก๊าซทุกที่ก็จะมีการทำในลักษณะที่เป็นแนว protection strip อย่างที่ว่าที่มีลักษณะเป็นแบบป่าแบบที่ได้รับความรู้มาจากทางด้าน ป่าวนารมระยองวนารมนะครับเป็นแนวทางของอาจารย์มิยาวากินะครับซึ่งก็เราคิดว่าจากที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่เราเรียนรู้เองและรวมทั้งที่เราได้อยู่ในการดำเนินการแผนดำเนินการของปตท.เนี่ยเรามีความมั่นใจว่าปตท.เองในฐานะที่เป็นองค์กรเอกชน และก็รัฐวิสาหกิจนะครับเราคงจะสร้างพื้น Eco Forest ให้เกิดขึ้นในเมืองไทยให้ได้นะครับ
ค่ะและในครั้งหน้านะคะยังอยู่ในงาน Eco Forest ที่จัดขึ้นโดย Toyota ยังมีอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจค่ะแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมกันในครั้งหน้านะคะวันนี้พายสุภพรสังสิริต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ